เบื้องหลังรอยยิ้มสีเขียว มหากาพย์การผูกขาด และคราบน้ำตาคนสู้ชีวิตบนท้องถนน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังความสะดวกสบายที่เราใช้กันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เคยสังเกตไหมครับว่า เดี๋ยวนี้เวลาเราหิว หรือเวลาเราอยากจะเดินทางไปไหน สิ่งแรกที่เราทำไม่ใช่การเดินไปปากซอยเพื่อเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือการเดินไปซื้อข้าวกินเอง แต่คือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดแอปใช่ไหมครับ หนึ่งในแอปพลิเคชันที่ทรงอิทธิพลที่สุดในบ้านเรา คงหนีไม่พ้นแอปที่มีโลโก้สีเขียวเด่นสะดุดตา วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องโปรโมชั่นลดราคาสุดคุ้ม หรือเรื่องความไวในการส่งอาหารนะครับ แต่เราจะมาคุยเรื่องด้านมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสำเร็จหมื่นล้าน หนึ่ง. ยุทธการเผาเงินและกำเนิดผู้ผูกขาด จากผู้กอบกู้สู่เจ้าของตลาดแต่เพียงผู้เดียว ยุคแจกฟรีเพื่อฆ่าคู่แข่ง ย้อนกลับไปหลายปีก่อน ตอนที่แอปนี้เริ่มเข้ามาในไทยใหม่ๆ จำได้ไหมครับว่ามันคือยุคทองของผู้บริโภคอย่างเราจริงๆ แจกส่วนลดกันแบบบ้าคลั่ง นั่งรถฟรี กินข้าวฟรี มีรหัสลดราคามาให้ใช้ทุกวัน จนเราแทบจะไม่ต้องจ่ายเงินเองเลย ด้านมืดของเรื่องนี้คืออะไรครับ ในโลกธุรกิจเขาเรียกว่า การใช้เงินทุนเพื่อทำลายกลไกตลาดครับ ยักษ์ใหญ่รายนี้มีเงินทุนมหาศาลจากนักลงทุนระดับโลก เขาตั้งใจเผาเงิน ยอมขาดทุนมหาศาลเพื่อจุดประสงค์เดียว คือการทำให้คู่แข่งรายเล็ก ล้มหายตายจากไป และทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเสพติดจนเลิกใช้ไม่ได้ วันหนึ่งที่คู่แข่งตายหมดแล้ว แล้วเราขาดเขาไม่ได้ วันนั้นแหละครับ คือวันที่เขาจะเริ่มเก็บเงินคืนจากเราอย่างเลือดเย็น เมื่อแท็กซี่และไรเดอร์หลงเข้าไปในกับดัก ในช่วงแรกแอปนี้โปรยยาหอมใส่พี่น้องคนขับแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์อย่างหนักครับ บอกว่ามาอยู่กับเราสิ รายได้ดี มีอิสระ เป็นเจ้านายตัวเอง ยุคนั้นคนขับบางคนทำรายได้หลักแสนต่อเดือนเลยนะครับ แต่นี่คือด้านมืดที่น่าเศร้าครับ มันคือการสร้างภาพลวงตาเพื่อดึงคนเข้าสู่ระบบให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับมีจำนวนมหาศาลจนล้นตลาด อำนาจการต่อรองของคนขับจะเหลือศูนย์ทันที จากที่เคยเป็น partner หรือคู่ค้าที่แสนดี วันดีคืนดี บริษัทก็เปลี่ยนสถานะเขาให้กลายเป็นแค่ฟันเฟือง ที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานตามที่คอมพิวเตอร์สั่ง โดยที่ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย การกินรวบเหนืออธิปไตยทางกฎหมาย ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในช่วงปีแรก ๆ แอปนี้ดำเนินธุรกิจในพื้นที่สีเทามาตลอด รถที่เอามาวิ่งรับส่งผู้โดยสารบางส่วน ไม่ใช่รถสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยซ้ำ แต่ด้านมืดที่แสบสันคือ การใช้วิธีทำไปก่อนแล้วค่อยแก้กฎหมายตามหลัง โดยใช้ประชาชนเป็นตัวประกันครับ เมื่อคนหลายล้านใช้แอปนี้จนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และคนขับนับแสนฝากชีวิตไว้กับแอปนี้ รัฐบาลก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องโอนอ่อนผ่อนตาม และออกกฎหมายมารองรับสิ่งที่เขาทำไปแล้ว นี่คือการใช้อำนาจเงินและเทคโนโลยีข้ามชาติ มากดดันอำนาจอธิปไตยของประเทศ เพื่อสร้างอาณาจักรที่ตัวเองเป็นผู้คุมกฎแต่เพียงผู้เดียว มายาภาพของเศรษฐกิจแบ่งปัน คำว่าเศรษฐกิจแบ่งปันถูกนำมาใช้บังหน้าอย่างสวยหรูครับ บอกว่าเป็นการเอาทรัพยากรที่เหลือใช้มาสร้างรายได้ แต่ในความเป็นจริง ด้านมืดที่ซ่อนอยู่คือ การที่บริษัทไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เขาไม่ต้องมีรถเป็นของตัวเอง ไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุง ไม่ต้องมีสวัสดิการให้คนขับ ไม่ต้องจ่ายประกันสังคม เพราะเขาอ้างว่าเขาเป็นแค่สื่อกลางหรือแอปพลิเคชันเท่านั้น ผลกำไรมหาศาลไหลเข้าบริษัท แต่ความเสี่ยงทุกอย่าง ทั้งอุบัติเหตุบนท้องถนน สุขภาพที่ทรุดโทรม หรือค่าน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นก็ตาม กลับตกอยู่ที่บ่าของคนขับเพียงฝ่ายเดียว นี่คือความอยุติธรรมที่ฉาบไว้ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูไม่สมัยครับ กำเนิดผู้ผูกขาดเบ็ดเสร็จ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น หลังจากผ่านยุคเผาเงินมาได้ไม่กี่ปี คู่แข่งระดับโลกอย่าง Uber ก็ต้องยอมยกธงขาว แล้วขายกิจการในไทยให้กับแอปสีเขียวเจ้าเดียว วันนั้นคือวันที่ตลาดแตกอย่างแท้จริงครับ เมื่อไม่มีคู่แข่งเบอร์ใหญ่มาคานอำนาจ ด้านมืดของการผูกขาดก็เริ่มเผยโฉมออกมาทันที ค่าบริการเริ่มแพงขึ้น ส่วนลดเริ่มหายไป ค่าธรรมเนียมที่เก็บจากร้านอาหารพุ่งสูงขึ้น และค่าตอบแทนของคนขับก็ถูกหั่นลงเรื่อยๆ ประชาชนอย่างเราเริ่มรู้สึกว่าของแพงขึ้น ส่วนคนขับเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยเท่าเดิมแต่เงินน้อยลง แต่น่าเศร้าที่เราทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาได้กลายเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ที่เราต้องพึ่งพาไปเสียแล้วครับ ทุกคนครับ ลองนึกภาพพี่ไรเดอร์ที่ขับรถตากแดดตากฝนมาส่งอาหารให้เราสิครับ ภาพในโฆษณาอาจจะดูมีความสุข มีรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังเขาต้องแข่งกับเวลา แข่งกับคะแนนดาว และต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่มีทางเลือก ความสะดวกสบายของเราในราคาที่ดูเหมือนจะถูก แท้จริงแล้วมันแลกมาด้วยการบีบคั้นชีวิตของคนเดินดินกินข้าวแกงนับแสนคน ยักษ์ใหญ่สีเขียวตัวนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อช่วยคนไทยให้มีชีวิตดีขึ้นเป็นเป้าหมายหลักหรอกครับ แต่เขาเข้ามาเพื่อสร้างฐานอำนาจใหม่ที่ใครก็โค่นไม่ได้ต่างหากครับ สอง อัลกอริทึมหรือคุกดิจิทัล เมื่อคอมพิวเตอร์เป็นนายจ้างที่ไร้หัวใจ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า ในโลกที่แอปสีเขียวบอกว่าไรเดอร์คือ partner หรือหุ้นส่วนที่อิสระ แต่ทำไมคนขับเหล่านั้นถึงดูเหมือนไม่มีอิสระจริง ๆ เลยคำตอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมหรือชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์ครับ มันไม่ใช่แค่โปรแกรมที่ช่วยจับคู่คนขับกับลูกค้า แต่มันคือนายจ้างล่องหนที่เฝ้าดูคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะมาแฉด้านมืดของคุกดิจิทัล ที่ขังคนทำงานไว้ด้วยตัวเลข และการล้วงลับข้อมูลของคุณเพื่อผลประโยชน์ที่มหาศาลครับ คะแนนดาวและเปอร์เซ็นต์การรับงาน แส้ที่มองไม่เห็น ด้านมืดที่ไรเดอร์ทุกคนหวาดกลัวที่สุดคือคะแนนครับ ระบบถูกออกแบบให้คนขับต้องสะสมคะแนนดาวจากลูกค้า และรักษาเปอร์เซ็นต์การรับงานให้สูงอยู่เสมอ ฟังดูเป็นธรรมใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือมันคือการบังคับทางอ้อมครับ หากไรเดอร์เลือกที่จะไม่รับงานที่อยู่ไกลเกินไป หรือนาทีนั้นเขาอยากพักกินข้าว ระบบจะเริ่มลดระดับความสำคัญของเขาลงทันที งานจะเข้าช้าลง หรือถูกระงับสัญญาณชั่วคราว ไรเดอร์จึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องก้มหน้าก้มตาจ่ายงานเหมือนหุ่นยนต์ เพราะถ้าคะแนนตกเพียงนิดเดียว หมายถึงรายได้ที่อาจจะหายไปทั้งวัน นี่คือการใช้จิตวิทยาหมู่ มาคุมประพฤติคนทำงาน โดยที่บริษัทไม่ต้องออกคำสั่งด้วยคำพูดแม้แต่คำเดียวครับ ยุทธการล่อลวงด้วยโบนัสที่เอื้อมไม่ถึง เคยเห็นระบบภารกิจในแอปไหมครับ เช่น ถ้าขับครบ สามสิบ รอบวันนี้จะได้เงินเพิ่ม สองร้อย บาท ด้านมืดของมันคือการออกแบบมาเพื่อรีดเค้นพละกำลังคนขับให้ถึงขีดสุดครับ เมื่อคนขับทำไปได้ ยี่สิบแปด รอบ และเหนื่อยแทบขาดใจ ระบบมักจะดึงงานให้ช้าลง หรือส่งงานที่อยู่ไกลมากๆ มาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาจะสู้ต่อไหม ไรเดอร์จำนวนมากต้องยอมเสี่ยงขับรถเร็วเกินกำหนด ฝ่าไฟแดง หรืออดหลับอดนอน เพียงเพื่อจะพิชิตโบนัสก้อนเล็กๆ นั้น ให้ทันเวลาที่ระบบกำหนด สุดท้ายแล้วกำไรจากการที่คนขับเร่งรีบก็ไหลเข้ากระเป๋าบริษัท แต่ความเสี่ยงอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นของไรเดอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นายจ้างที่ไม่มีตัวตน เมื่อคุณถูกแบนโดยไม่มีคำอธิบาย นี่คือสิ่งที่มืดมนและไร้ความยุติธรรมที่สุดครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น เช่น ลูกค้าร้องเรียนเท็จ หรือระบบเกิดข้อผิดพลาด ไรเดอร์อาจจะถูกแบนหรือระงับบัญชีทันที โดยระบบอัตโนมัติ การจะติดต่อขอความเป็นธรรมจากมนุษย์จริง ๆ ในบริษัทนั้นยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรครับ คนขับหลายคนต้องตกงานกระทันหัน เพียงเพราะอัลกอริทึมตัดสินว่าเขาทำผิด โดยไม่มีการสอบสวน ไม่มีทนาย และไม่มีสิทธิ์โต้แย้งในทันที บริษัทรอดตัวจากการถูกฟ้องร้องแรงงาน เพราะอ้างว่าระบบเป็นคนจัดการ หรือเขาไม่ใช่พนักงานของเรา นี่คือช่องโหว่ที่บริษัทข้ามชาติ ใช้เอาเปรียบแรงงานไทยมานานหลายปีครับ ข้อมูลของคุณคือเหมืองทอง การล้วงลับที่เนียนกริบ คราวนี้มาดูฝั่งผู้บริโภคอย่างเราบ้างครับ ทุกครั้งที่คุณเปิดแอป อัลกอริทึมไม่ได้ดูแค่ว่าคุณจะสั่งอะไร แต่มันบันทึกไว้หมดครับ ว่าคุณอยู่ที่ไหนบ่อยที่สุด คุณใช้จ่ายเงินช่วงเวลาไหน คุณใช้โทรศัพท์รุ่นราคาเท่าไหร่ ด้านมืดคือการใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตั้งราคาตามใจชอบ หรือที่เรียกว่า ราคาแบบยืดหยุ่นครับ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเพื่อนข้างๆ สั่งเมนูเดียวกันไปที่เดียวกัน แต่ราคาไม่เท่ากัน ระบบอาจจะประเมินว่าคุณมีกำลังซื้อสูงกว่า หรือคุณกำลังรีบ จึงตั้งราคาให้แพงขึ้นเล็กน้อย ข้อมูลส่วนตัวของคุณถูกนำมาใช้เพื่อรีดเงินจากกระเป๋าคุณให้ได้มากที่สุด เท่าที่ระบบจะประเมินได้ นี่คือการเสียความเป็นส่วนตัวเพื่อแลกกับความสะดวกที่ราคาไม่เคยคงที่ครับ การปิดกั้นโอกาสของร้านค้า จ่ายก่อนถึงจะเห็นสำหรับร้านอาหาร อัลกอริทึมคือพระเจ้าครับ ถ้าร้านไหนไม่อยากจ่ายค่าโฆษณาเพิ่ม หรือไม่ยอมเข้าร่วมโปรโมชั่นที่บริษัทบังคับ ระบบก็แทบจะทำให้ร้านนั้นหายไปจากหน้าจอของลูกค้าทันที แม้ร้านคุณจะทำอร่อยแค่ไหน แต่ถ้าอัลกอริทึมสั่งให้ร้านอื่นที่จ่ายเงินหนักกว่าขึ้นมาอยู่ข้างบน ร้านรายเล็กๆ ก็ต้องยอมจำนน และจ่ายส่วยดิจิทัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มีคนเห็นร้านตัวเอง นี่คือการสร้างระบบนิเวศที่บีบให้ร้านอาหารต้องจ่ายเลือดเพื่อแลกกับลมหายใจ และสุดท้ายภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็ถูกผลักมาที่ราคาอาหารที่เรากินกันทุกวันครับ ความเป็นมนุษย์ที่หายไปในบรรทัดคำสั่ง ทุกคนครับ ในโลกของเทคโนโลยี เรามักจะชื่นชมความฉลาดของมัน แต่เราลืมมองไปว่าความฉลาดนั้นถูกออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์ของใคร อัลกอริทึมของแอปสีเขียวไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้ไรเดอร์ทำงานสบายขึ้น หรือให้คุณได้กินของถูกลง แต่มันถูกเขียนขึ้นมาเพื่อหาจุดที่สูงที่สุดที่ผู้บริโภคจะยอมจ่าย และจุดที่ต่ำที่สุดที่คนทำงานจะยอมรับได้ โดยที่ตัวแอปจะเก็บส่วนต่างตรงกลางไปทั้งหมด ความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจ หรือความเหนื่อยล้า ไม่เคยถูกเขียนอยู่ในบรรทัดคำสั่งของคอมพิวเตอร์เหล่านี้เลยครับ สาม. สงครามค่ารอบและคราบน้ำตาไรเดอร์ เบื้องหลังรายได้ที่ลดลงแต่ความเสี่ยงสูงขึ้น ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราเห็นไรเดอร์บนท้องถนน พวกเขาดูรีบกว่าเดิมหลายเท่า พวกเขาบิดมอเตอร์ไซค์หน้าตั้ง มุดซ้าย มุดขวา ฝ่าไฟแดงเสี่ยงตาย เพียงเพื่อจะไปส่งอาหารให้ทันเวลา หลายคนอาจจะตำหนิว่าพวกเขาขับรถอันตราย แต่รู้ไหมครับว่าความเร็วเหล่านั้นไม่ได้มาจากความใจร้อนของคนขับ แต่มันมาจากความบีบคั้นทางการเงินที่ยักษ์ใหญ่สีเขียวยัดเยียดให้ มหากาพย์การลดค่ารอบ จากรายได้หลักแสนสู่รายได้หลักร้อย จำตอนที่หนึ่งได้ไหมครับ ยุคแรกๆไรเดอร์ได้ค่ารอบดีมาก จนใครๆก็อยากมาทำ แต่พอแอปสีเขียวกินรวบตลาดได้เบ็ดเสร็จ ด้านมืดที่น่ารังเกียจก็เริ่มทำงานครับ พวกเขาเริ่มกระบวนการหั่นค่ารอบลงเรื่อยๆ จากที่เคยได้รอบละ สี่สิบ ห้าสิบ บาท ก็เหลือ สามสิบ หรือในบางพื้นที่เหลือไม่ถึง ยี่สิบห้า บาทด้วยซ้ำ บริษัทอ้างว่าเพื่อให้ราคาอาหารสำหรับลูกค้าถูกลง แต่ความจริงคือเขาต้องการรักษาผลกำไรของตัวเอง ในวันที่ไม่ต้องเผาเงินแข่งกับใครแล้ว ผลคือไรเดอร์ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อให้ได้เงินเท่าเดิม นี่คือการเอาเปรียบแรงงานอย่างเป็นระบบที่บีบให้คนจนต้องทำงานจนรากเลือดเพื่อเลี้ยงชีวิตครับ ระบบพ่วงออเดอร์ ความฉลาดที่กินแรงคน นี่คือหนึ่งในกลโกงดิจิทัลที่แสบที่สุดครับ แทนที่แอปจะให้งานคนขับทีละงานแบบยุติธรรม ระบบกลับฉลาดพอที่จะให้คนขับรับงานพร้อมกัน สองสาม งานที่อยู่ในเส้นทางเดียวกัน ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ด้านมืดคือบริษัทจ่ายค่ารอบให้งานที่ สอง และ สาม ในราคาที่ถูกลงกว่าครึ่งครับ ทั้งที่คนขับต้องรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ต้องแบกของหนักขึ้น และต้องเผชิญกับอารมณ์ของลูกค้าคนที่ สอง และคนที่ สาม ที่ได้อาหารช้าลง แต่เงินที่ควรจะเป็นของคนขับ กลับถูกระบบดึงเอาไปเป็นกำไรของบริษัทหน้าตาเฉย นี่คือการรีดประสิทธิภาพจากแรงงานโดยให้ผลตอบแทนที่น่าสมเพชที่สุดครับ อุบัติเหตุเมื่อพาร์ทเนอร์กลายเป็นคนแปลกหน้า นี่คือเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดครับ ในทุกวันที่ไรเดอร์ออกไปเสี่ยงตายบนท้องถนน อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่รู้ไหมครับว่าเมื่อไรเดอร์ประสบอุบัติเหตุระหว่างส่งงาน แอปสีเขียวทำยังไง ด้านมืดคือการพยายามปัดความรับผิดชอบครับ เนื่องจากบริษัทอ้างว่าคนขับไม่ใช่พนักงาน แต่เป็นแค่ผู้ใช้แอป ประกันภัยที่มีให้ก็มักจะมีเงื่อนไขยุบยับ เช่นต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงจะเคลมได้ หรือต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ระบบนับว่าเป็นการทำงานเท่านั้น ไรเดอร์จำนวนมากต้องนอนรักษาตัวโดยไม่มีรายได้ และต้องซ่อมรถเองเพื่อกลับมาวิ่งงานให้ได้เร็วที่สุด เพราะบริษัทไม่มีสวัสดิการใด ๆ รองรับชีวิตของพวกเขาเลยครับ ต้นทุนแฝงที่แอปไม่เคยจ่าย ค่าน้ำมัน ค่าซ่อม และค่าเสื่อมสภาพ เวลาบริษัทโฆษณาว่าทำรายได้ดี เขาไม่เคยบอกตัวเลขต้นทุนของคนขับเลยครับ ค่าน้ำมันที่แพงขึ้นทุกวัน ค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ค่าผ้าเบรกที่หมดไวจากการเบรกนับร้อยครั้งต่อวัน และค่าเสื่อมสภาพของมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสมบัติชิ้นเดียวของเขา เมื่อหักลบต้นทุนเหล่านี้ออกมา ไรเดอร์บางคนเหลือรายได้ต่อชั่วโมงต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำเสียอีกครับ ยักษ์ใหญ่สีเขียวรวยขึ้นจากการเอาสินทรัพย์ของคนจน หรือมอเตอร์ไซค์ของเขามาใช้ทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าหรือค่าดูแลแม้แต่บาทเดียว นี่คือการถ่ายโทนต้นทุนจากบริษัทข้ามชาติ มาไว้ที่บ่าของแรงงานไทยอย่างแนบเนียนครับ การประท้วงที่ไร้เสียงเมื่อคนขับไม่มีปากมีเสียง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีการรวมตัวประท้วงของกลุ่มไรเดอร์บ่อยครั้งเพื่อเรียกร้องค่ารอบที่เป็นธรรม แต่ด้านมืดที่น่ากลัวคือบริษัทใช้ระบบคัดกรองและปิดกั้นครับ คนขับไหนที่เป็นแกนนำมักจะถูกระบบแบนโดยไม่มีสาเหตุ หรือถูกลดจำนวนงานจนอยู่ไม่ได้ ยักษ์ใหญ่ใช้ความกระจัดกระจายของไรเดอร์และความขัดสนของพวกเขามาเป็นเครื่องมือในการสยบการต่อต้าน ตราบใดที่คนยังตกงานและยังมีความต้องการรายได้เสริม บริษัทก็ยังสามารถหั่นราคาไปได้เรื่อยๆ ครับ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าคุณไม่ทำก็มีคนอื่นรอเสียบแทน นี่คืออำนาจที่โหดร้ายที่สุดในระบบเศรษฐกิจแพลตฟอร์มครับ หยาดเหงื่อหลังกล่องใส่อาหาร ทุกคนครับ ครั้งหน้าที่คุณสั่งอาหารแล้วรู้สึกว่ามันมาส่งช้า หรือไรเดอร์ดูรีบเร่งจนพูดจาไม่เพราะ ลองนึกถึงสิ่งที่เขาต้องเจอในตอนนี้นะครับ เขาทำงานภายใต้แรงกดดันมหาศาล เพื่อเงินหลักสิบบาทที่แทบจะซื้อข้าวกินไม่ได้หนึ่งจาน กำไรมหาศาลของบริษัทแอปพลิเคชัน ไม่ได้มาจากนวัตกรรมที่ล้ำสมัยอย่างเดียวหรอกครับ แต่มันมาจากการกดค่าแรงของคนที่ไม่มีทางเลือกทางอาชีพอื่นในสังคมไทย นี่คือความจริงที่มืดมนที่สุดใต้ยูนิฟอร์มสีเขียวที่คุณเห็นทุกวันครับ สี่. ร้านอาหารในกับดักส่วนแบ่ง เมื่อยอดขายเพิ่มขึ้น แต่กำไรหายไปกับค่าธรรมเนียม ทำไมเวลาเราสั่งอาหารผ่านแอป ราคาถึงแพงกว่าไปนั่งกินที่ร้านตั้ง สิบ บาท ยี่สิบ บาท หรือบางทีปริมาณที่ได้ก็น้อยลงจนน่าตกใจ อย่าเพิ่งไปโทษพ่อค้าแม่ค้าว่าเขาหน้าเลือดเลยนะครับ เพราะความจริงที่มืดมนที่สุดคือ ร้านอาหารเหล่านั้นกำลังถูกแอปยักษ์ใหญ่ รีดเลือด ผ่านระบบที่ชื่อว่า จี พี หรือค่าส่วนแบ่งนั่นเองครับ เราจะมาดูว่าทำไมร้านอาหารสตรีทฟู้ดของไทย ถึงกำลังติดอยู่ในกับดักที่ยิ่งขายมากเท่าไหร่กำไรกลับยิ่งไหลไปอยู่ที่เจ้าของแอปมากเท่านั้น ภาษีเงียบ สามสิบเปอร์เซ็นต์การปล้นกำไรตั้งแต่ยังไม่เริ่มขาย ด้านมืดที่โหดร้ายที่สุดคือค่าส่วนแบ่งครับ แอปสีเขียวเรียกเก็บเงินจากร้านอาหารสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น ลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณขายข้าวกล่องละ ห้าสิบ บาท คุณต้องหักเงินให้แอปทันที สิบห้า บาท เหลือเงินกลับมาที่ร้านแค่ สามสิบห้า บาท ในเงิน สามสิบห้า บาทนี้ ร้านต้องจ่ายทั้งค่าวัตถุดิบ ค่าแก๊ส ค่าลูกน้อง และค่าเช่าที่ คำถามคือ แล้วร้านจะเอาอะไรกิน นี่คือสาเหตุที่ร้านต้องปรับราคาขึ้นและลดปริมาณลง ซึ่งสุดท้ายคนที่แบกรับภาระก็คือผู้บริโภคอย่างเราที่ต้องกินข้าวน้อยลงในราคาที่แพงขึ้น เพื่อไปหล่อเลี้ยงผลกำไรของบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติครับ มัดมือชกด้วยการบังคับทำส่วนลด ความแสบสันยังไม่จบแค่นั้นครับ นอกจากการเก็บส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ระบบยังมีด้านมืดที่เรียกว่าการบังคับร่วมรายการครับ แอปมักจะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่ร้านว่า ถ้าคุณไม่ลดราคาเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ทำโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ร้านของคุณจะถูกลดลำดับการมองเห็น นี่คือการบีบให้ร้านอาหารต้องเลือกระหว่างยอมขาดทุนเพื่อให้คนเห็นร้าน หรือยอมเงียบเหงาจนไม่มีคนสั่ง ร้านอาหารรายย่อยไม่มีอำนาจต่อรองเลยครับ เหมือนถูกจับมัดมือมัดเท้าให้เข้าร่วมสงครามราคาที่ตัวเองมีแต่เสียกับเสียครับ ระบบเจ้าของร่วมที่ไม่เคยช่วยลงทุน ด้านมืดที่น่าสนใจคือ แอปทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของร้านอาหารร่วมกับคุณทุกสาขาครับ แต่เขาไม่เคยมาช่วยล้างจาน ไม่เคยมาช่วยสับหมู และไม่เคยมาช่วยรับผิดชอบเวลาวัตถุดิบขึ้นราคา เมื่อไรก็ตามที่มีปัญหา เช่น อาหารหก หรือลูกค้าหาเรื่องเคลมเงินคืน แอปมักจะเลือกคืนเงินให้ลูกค้าทันที โดยการหักเงินจากร้านอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ร้านแทบไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง หรือตรวจสอบได้เลยว่าความผิดพลาดเกิดจากอะไรกันแน่ ร้านค้าจึงตกอยู่ในสภาวะเบี้ยล่างที่ต้องยอมรับความสูญเสียเพียงฝ่ายเดียวครับ การผูกขาดข้อมูล ร้านได้เงิน แต่แอปได้ลูกค้า นี่คือสิ่งที่มืดมนและแยบยลที่สุดครับ เมื่อร้านอาหารมาขายในแอป ร้านจะได้เงินซึ่งถูกหักแล้ว แต่สิ่งที่ร้านไม่เคยได้คือข้อมูลลูกค้าครับ แอปสีเขียวจะเก็บข้อมูลไว้หมดว่าใครชอบกินอะไร อยู่ที่ไหน สั่งเวลาไหน วันดีคืนดี ถ้าแอปเห็นว่าข้าวมันไก่ร้านนี้ขายดีจัง แอปก็สามารถใช้ข้อมูลนี้ไปสนับสนุนร้านอื่นที่เป็นร้านในเครือ หรือร้านที่ยอมจ่ายเงินโฆษณาหนักกว่าให้มาตั้งแข่งข้างๆ ได้ทันที ร้านอาหารรายย่อยจึงเป็นได้แค่พนักงานชั่วคราว ที่มาช่วยหาฐานลูกค้าให้แอป แต่พอแอปได้ข้อมูลไปหมดแล้ว ร้านเหล่านั้นก็อาจจะถูกเขี่ยทิ้งได้ทุกเมื่อครับ กับดักความสะดวก เลิกไม่ได้ ตายไม่ลง หลายร้านอยากจะเลิกขายผ่านแอปครับ เพราะกำไรแทบไม่เหลือ แต่ด้านมืดคือสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว คนเดินเข้าร้านน้อยลงเพราะเสพติดการสั่งผ่านแอปไปแล้ว ร้านจึงตกอยู่ในภาวะตายไม่ลงครับ จะเลิกก็ไม่มีคนเข้าร้าน จะขายต่อกำไรก็น้อยจนแทบไม่คุ้มค่าเหนื่อย นี่คือการสร้างระบบนิเวศแห่งการพึ่งพาที่น่ากลัวครับ แอปสีเขียวได้สร้างคุกที่ไม่มีลูกกรงขึ้นมาขังร้านอาหารไทยไว้ โดยที่กำแพงคุกนั้นทำมาจากความสะดวกสบายของผู้ซื้อ และความกลัวของคนขายที่ว่าถ้าไม่อยู่ในแอป ร้านจะหายไปจากโลกนี้ครับ เมื่อรสชาติถูกบดบังด้วยตัวเลข ทุกคนครับ ลองนึกถึงร้านประจำที่คุณกินมาตั้งแต่เด็กสิครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เคยยิ้มแย้ม เดี๋ยวนี้เขาดูเครียดขึ้นไหมครับ เขาต้องมานั่งง่วนอยู่กับหน้าจอแท็บเล็ต แข่งกับเวลาที่ไรเดอร์มายืนกดดันหน้าเคาน์เตอร์ และต้องมาปวดหัวกับการคำนวณกำไรที่เหลือน้อยนิด รสชาติอาหารที่เคยใส่ใจ อาจจะลดลงเพราะต้องรีบทำส่งแอป และต้องลดเกรดวัตถุดิบเพื่อให้ร้านอยู่รอดจากการถูกหักเปอร์เซ็นต์ ความมืดมนของเรื่องนี้คือ การที่ความตั้งใจของคนทำอาหาร ถูกลดทอนให้กลายเป็นแค่หน่วยกำไรในกระเป๋าของยักษ์ใหญ่แพลตฟอร์มครับ
ห้า ทางออกหรือทางตันของเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม อนาคตของแรงงานไทยในยุคที่ทุนนิยมกินรวบ ประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่ยุคที่คนทำงานรุ่นใหม่จำนวนมาก ไม่ได้อยากเป็นพนักงานประจำ แต่อยากเป็นไรเดอร์หรือทำงานอิสระผ่านแอป เพราะคิดว่ามันคืออิสรภาพ แต่ด้านมืดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดกำลังรอเราอยู่ที่ปลายทางครับ เมื่อแรงงานนับแสนคนกลายเป็นแรงงานที่ไร้สวัสดิการ และไร้อนาคตที่มั่นคง กับดักงานอิสระ เมื่ออิสรภาพคือภาพลวงตา ด้านมืดที่ลึกที่สุดคือการสร้างนิยามใหม่ของคำว่า partner ครับ การที่แอปไม่ยอมรับว่าคนขับเป็นพนักงานทำให้คนไทยนับแสนไม่มีประกันสังคม ไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และไม่มีค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้าง ในวันที่ไรเดอร์ยังหนุ่มยังแน่น มีแรงบิดมอเตอร์ไซค์มันอาจจะดูเหมือนดีครับ แต่ลองนึกภาพในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าสิครับ เมื่อคนกลุ่มนี้แก่ตัวลง หรือเจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้ ใครจะเป็นคนดูแลพวกเขา นี่คือระเบิดเวลาของสังคมไทยครับ ยักษ์ใหญ่กอบโกยกำไรมหาศาลไปในวันนี้ แต่ทิ้งภาระการดูแลคุณภาพชีวิตแรงงานที่เสื่อมสภาพ ไว้กับภาษีของประชาชนในอนาคตครับ การหายไปของทักษะ เมื่อเรากลายเป็นเพียงผู้ส่งของ ในอดีต งานรับจ้างหรืองานบริการมักจะมีการสั่งสมทักษะเพื่อเลื่อนตำแหน่งหรือเติบโต แต่ด้านมืดของงานแอปพลิเคชัน คือทักษะที่หยุดนิ่งครับ คุณขับรถวันแรกกับวันที่ สิบ ปีผ่านไป ทักษะที่คุณมีก็ยังเหมือนเดิม คือการขับรถจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งตามที่คอมพิวเตอร์สั่ง สิ่งนี้ทำให้แรงงานไทยติดอยู่ในกับดักของงานที่สร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้ เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปถึงขั้นใช้หุ่นยนต์หรือโดรนส่งของแทนคน ไรเดอร์นับแสนคนจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังทันที เพราะไม่มีทักษะอื่นรองรับ นี่คือการทำลายศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในระดับประเทศที่น่ากังวลที่สุดครับ อำนาจรัฐที่ตามไม่ทันอำนาจเงิน ทำไมแอปข้ามชาติถึงทำแบบนี้ได้มาอย่างยาวนาน ด้านมืดคือกฎหมายที่ล้าหลังครับ หน่วยงานภาครัฐมักจะเดินตามหลังเทคโนโลยีอยู่หลายก้าวเสมอ ในขณะที่บริษัทข้ามชาติมีทีมที่ปรึกษากฎหมาย และนักล็อบบี้ระดับโลกคอยเจรจา เราจึงเห็นการออกกฎหมายที่ดูเหมือนจะช่วยแรงงาน แต่สุดท้ายก็ยังมีช่องโหว่ให้บริษัทเอาเปรียบได้อยู่ดี การที่รัฐไม่กล้าจัดการอย่างเด็ดขาด เพราะกลัวผลกระทบทางเศรษฐกิจ หรือกลัวบริษัทถอนการลงทุนทำให้ประชาชนไทยต้องตกเป็นเบี้ยล่างของกลุ่มทุนดิจิทัลอย่างไม่มีทางสู้ครับ พลังของผู้บริโภค ทางออกที่อยู่ในมือเรา เรามาคุยเรื่องทางออกกันบ้างครับ อนาคตไม่ได้มีแต่ความมืดมิดเสียทีเดียว พลังที่จะเปลี่ยนเกมนี้ได้มากที่สุดคือพวกเราทุกคนครับ เมื่อเราเริ่มตื่นรู้ถึงความอยุติธรรม เราสามารถเลือกได้ครับ เราสามารถเลือกสั่งอาหารจากร้านที่อยู่ใกล้บ้านโดยการเดินไปซื้อบ้าง เพื่อให้ร้านได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราสามารถเลือกให้ทิปกับไรเดอร์โดยตรงเป็นเงินสด เพื่อให้เงินถึงมือเขาจริง ๆ โดยไม่ผ่านการหักเปอร์เซ็นต์ของแอป หรือแม้แต่การกดคะแนนให้ดาวอย่างเป็นธรรมและเห็นใจคนทำงาน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการส่งสัญญาณว่า ผู้บริโภคไทยไม่ได้ต้องการแค่ความสะดวก แต่ต้องการความยุติธรรมด้วยครับ บทสรุป เทคโนโลยีต้องมีหัวใจ สุดท้ายนี้ มหากาพย์ด้านมืดของแอปสีเขียว สอนให้เราเห็นว่า เทคโนโลยีที่ปราศจากจริยธรรม คือเครื่องมือในการกดขี่ที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความสำเร็จของธุรกิจไม่ควรวัดกันที่ตัวเลขกำไรในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องวัดกันว่าคนทำงานในระบบมีชีวิตที่ดีขึ้นไหม ร้านค้าพันธมิตรเติบโตไปด้วยกันหรือเปล่า หากแอปพลิเคชันยังคงเติบโตบนคราบน้ำตาและหยาดเหงื่อของคนไทยแบบนี้ วันหนึ่งศรัทธาของผู้บริโภคก็จะเสื่อมถอย และระเบิดเวลาทางสังคมก็จะทำงานในที่สุดครับ ทุกคนครับ ผมอยากให้ทุกคนลองมองหน้าพี่ไรเดอร์ที่มาส่งของให้คุณในครั้งหน้าด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มองเห็นความเป็นมนุษย์ มองเห็นความเหนื่อยล้า และมองเห็นระบบที่เขากำลังต่อสู้ด้วยครับ เทคโนโลยีสีเขียวผืนนี้จะน่ารื่นรมย์กว่านี้มาก ถ้ามันถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการแบ่งปันจริง ๆ ไม่ใช่การแบ่งปันที่บริษัทเก็บส่วนแบ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทิ้งความเสี่ยงไว้ให้เราทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณมองเห็นภาพที่ซ่อนอยู่หลังหน้าจอโทรศัพท์ และทำให้คุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเศรษฐกิจที่ยุติธรรมขึ้น อย่าลืมช่วยกันส่งต่อคลิปนี้ออกไปให้กว้างขวางที่สุดนะครับ เพราะแสงสว่างที่ส่องเข้าไปในด้านมืด คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเสมอครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ใช้แอปอย่างมีสติ และเห็นใจเพื่อนร่วมทางบนถนนให้มากๆนะครับ สวัสดีครับ